สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามีรถตู้เก่าคลาสสิกครับนะมาชี้เป้ากันนะครับ ก็คันนี้เป็น Toyota Hiace นะครับนะเป็นรุ่นเกียร์คอครับ สภาพคันนี้เจ้าของบอกว่าพร้อมใช้นะครับนะแอร์มีให้นะครับนะรถเป็นรถปี 66 ครับ แล้วก็ ด้านหลังนี่ปูพื้นเหล็กอย่างดีเรียบร้อยครับนะ เหมาะสำหรับเอาไว้ บรรทุกของส่งของขายของนี่ได้นะ แล้วก็เจ้าของยังบอกว่ารถขับทางไกลได้สบายครับนะ จากที่ดู ในรูปในทะเบียนรู้สึกว่าจะเป็นป้ายฟ้าครับ ปกติก็ควรที่จะมีเบาะติดมาด้วยครับยังไงใครสนใจรถคันนี้ก็ลองถามครับนะว่า เบาะเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าครับ นะหรือว่าไม่มีต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับนะหรือว่าแค่ถอดไว้เฉยๆนะครับถ้า แค่ถอดไว้เฉยๆเวลาเราไปซื้อเนี่ยเราก็ต้องเอามาด้วยนะครับนะเวลาเราไปจดต่อทะเบียนอะไรต่างๆได้มีปัญหาครับได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มเติมทีหลังครับนะส่วนราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 85,000 บาทนะครับนะ รถ อยู่จังหวัด นครสวรรค์นะครับ ก็สนใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยแล้วกันครับลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ ทรงนี้นี่เหมาะมากนะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าครับส่งของ บรรทุกของไปขายตามที่ต่างๆนี้ได้เลยครับแต่ก็ต้องอย่าลืมดูเรื่องเบาะนะครับนะ ว่าเขามีให้หรือเปล่านะครับนะ ถ้าไม่มีก็ต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะ คิดว่าป้ายฟ้าปกติมันจะต้องมีนะครับนะป้ายฟ้าเนี่ยต้องมี ถ้าเป็นป้ายเขียวนี่จะไม่ต้องมี นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับนะใครสนใจแนวนี้ก็ลองดูครับ 85,000 บาท ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถอยู่ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยอยู่ในนั้นครับทางช่องจะไม่ได้ลง เบอร์ไว้ในคลิปครับเผื่อเจ้าของรถขายได้แล้วครับจะได้ไม่ต้องมาตามลบคลิปครับเพราะว่ารถ ค่อนข้างจะหลายคันครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่ยังไม่ทราบนะครับ ลิงก์ถ้าเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าคันนั้นขายไปแล้วครับนะลองดูคลิปใหม่ๆนะครับนะรถส่วนใหญ่ ที่ลงเนี่ยจะขายได้ไวมากครับถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ว่าเข้าตาแล้วก็ราคานี่ สวยๆนี่คือแป๊บเดียวนะครับนะ ก็ต้องเตรียมพร้อมกันหน่อยครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับนะ รถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ